ผมขอเชิญสาธุชนทุกทุกคน ที่เคร่งครัด เมื่อยามว่างร่วมสร้างวัด ไว้ต่างฉัด คุ้มครองตน บ้านจะดี ต้องมีวัด ช่วยขจัด
ขอเชิญร่วมงานประจำปีปิดทองรูปหล่อเหมือนหลวงปู่บุญไทยโชติปาโลครบรอบปีที่ ยี่สิบหก ณ วัดราชสัทธาธรรม ตำบลบางหลวง อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ร่วมปิดทองพระถวายสังฆทาน ทำบุญผ้าป่า สะเดาะเคราะห์เสริมดวงชะตาเสริมสร้างสิริมงคลให้กับชีวิตเลือกซื้อสินค้าราคาถูก
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
และสวนสนุกชุดใหญ่เต็มบริเวณงาน วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับแรมแปดค่ำเดือนสี่ เวลา สิบสามนาฬิกา ส่งน้ำรูปหล่อเหมือนหลวงปู่บุญไทยโชติปาโล วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับแรมเก้าค่ำเดือนสี่ ปิดทองรูปหล่อเหมือนหลวงปู่ตลอดวันวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ด
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับแรมสิบค่ำเดือนสี่ เวลา สิบนาฬิกา พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ ยี่สิบ รูป สวดพระพุทธมนต์ ทำบุญอุทิศให้หลวงปู่บุญไทยโชติปาโล อดีตเจ้าวาด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ สี่สิบ รูป เวลา สิบสี่นาฬิกา พระสงฆ์รับทักษิณานุปทานกิจ ห้าสิบ รูปอุทิศถวายหลวงปู่พระครูปทุมธรรมโชติ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
บุญไทย โชติปาโล ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชมภาพยนตร์ปะทะดนตรีลูกทุ่ง สมเกียรติ โปรโมชั่น สายไหมกทม ขุนเทิดศักดิ์ เรืองสุวรรณ ดำเนินงาน
อาเก็บศพไม่อยู่เฮ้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 ทำไมมันเมาอย่างนี้
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง ทำไมมันเมาทำไมมันเมา
โดนไปสองสามที
สองทีสามทีสามสองสามที
โคตรดีเรื่องเลยเอ้า
คนดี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 
ทำไมมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเมา
เมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้น
มันเป็นเพราะควันใช่ไหม
มันเป็นเพราะควันใช่ไหมอ่ะ
จังหวะมันช่างถูกใจ
ถูกใจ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 
ทำไมมันเมาอย่างนี
นี่คือส้ปอตตัวอย่างจาก เดอะทิดดอทคอม
เก็บศพไม่ได้
วันที่ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชมภาพยนตร์ปะทะดนตรีลูกทุ่ง มิตรสัมพันธ์มิวสิกอยุธยา อ้อย สิทธิ์วัดราช ดำเนินงาน
น้องฉันธนาเมื่อก่อนขายผ้าเดี๋ยวนี้น้องมาขายหม้อ แรกก่อนน้องเรียนอยู่วคอ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด
น้องมาขายหม้ออยู่ทำไมกัน
ดอทคอม
คนก็เห็นเห็นอยู่เต็มตาว่าน้องฉันธนาใส่มาเดินขายหม้อหม้อแม่เอ้ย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 เอ้า
ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปิดท้ายงาน ชมภาพยนตร์ปะทะดนตรีลูกทุ่ง ชอมิวสิก ปทุมธานี เบิร์ด สิทธิ์วัดราช ดำเนินงาน
บอกคอมันแห้งที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้ร้องมันทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไปเสียใจได้แต่กลืนน้ำตาแต่มันไม่ ดับกระหายคอมันเลยแห้งอยากดื่มสักแก้วให้ลืมว่าเคยเศร้าใจ ขออีกสักแก้วเสร็จแล้วจะเริ่มต้นใหม่ อะเอาใหม่ อะเอาใหม่อะเอามาใหม่อีกแก้วหนึ่งก็คนมันคอแห้ง
จองร้านค้าโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด สอง สาม ร้านค้าพี่แอ๋วและ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด คุณจู อย่าลืมเที่ยวงานประจำปีปิดทองรูปหล่อเหมือนหลวงปู่บุญไทยโชติปาโลณวัดราชสัทธาธรรมตำบลบางหลวงอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีการคมนาคมสะดวกสบายคณะกรรมการและศิษยานุศิษย์ร่วมจัดงานมหรสพในงานชมฟรีเที่ยวสนุกยิ่งใหญ่ได้กุศลแรง
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิดดอทคอม
เสียใจได้แต่กลืนน้ำตาแต่มันไม่ดับกระหายคอมันเลยแห้งอยากดื่มสักแก้วให้ลืมว่าเคยเศร้าใจ ขออีกสักแก้วเสร็จแล้วจะเริ่มต้นใหม่ อะเอาใหม่อะอะเอาใหม่อะเอามาใหม่อีกแก้วหนึ่งก็คนมันคอแห้ง